เอาอย่างคะ
เอายังคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันดับแรกต้อง happy birthday ก่อนนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
ปีนี้ยี่สิบ ยี่สิบครับ <laughs> ล้อเล่นยี่สิบสี่ครับผมยี่สิบขวบแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างกับวันเกิดปีนี้
โอ้ก็รู้สึก ดีใจมากวันนี้แบบหลายๆอย่างที่ทุกๆคนทำให้แบบเราเนาะตั้งแต่แบบบัตรแกลเลอรี่แล้วก็อ่าของขวัญด้านหน้าแล้วก็ความรักมีทุกคนมาด้วยวันนี้ก็แบบ ดีใจมากเลยครับผมว่าเพราะวันเกิดปีนี้เนี่ยพิเศษกว่าปีที่แล้วเยอะเลยครับ
เรียกได้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วเยอะมากเลยถูกต้องไหมคะ
อ่าใช่ครับผม เปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าคือปีที่แล้ววันเกิดผมมีมันมีพี่ๆแฟนคลับอยู่พี่ๆชอตตี้อยู่ประมาณสักยี่สิบคนเนี่ยแหละสิบยี่สิบสามสิบคนประมาณนี้ครับผมปีที่แล้วก็จัดเล็กๆอบอุ่นปีนี้ก็อยากจัดอบอุ่นเหมือนกันนี่ก็น่าจะพยายามอบอุ่นที่สุดแล้วครับอยากเจอทุกคนครับผม
อ่าอยากให้บอสพูดแล้วขอบคุณพี่ๆแฟนคลับหน่อย
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณอ่าชอตตี้บอสทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่อยู่กับ ผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับอยู่กับผมจนมาถึงจุดนี้นะครับขอบคุณที่ ยัง ยังรักแล้วก็ยัง support บอสนะครับผมก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีครับแล้วก็จะมอบความสุขให้ทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
อ่ะค่ะอยากให้บอสพูดถึงความพิเศษของงานวันนี้หน่อย BesideBoss
งานวันนี้ใช่ไหมครับ BesideBoss เนี่ยก็เป็นงานที่อ่าบอสเนี่ยเหมือนได้ได้มีการร่วมมือกับอ่าทาง มิเมวายแล้วก็ทาง Boss Official นะครับผมคือบ้านบ้าน base ของบอสเนี่ยครับผมจะทำขึ้นเพื่อแบบ จะถ่ายรูปเพื่อนำมาประมูลครับผมแล้วก็นำค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยหลังจากหักหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยไปทำบุญครับผม ใช่
นอกจากการมีประมูลภาพแล้ววันนี้เรายังมีอะไรพิเศษเตรียมมาให้แฟนๆบ้าง
<clears throat> นอกนอกจากประมูลภาพแล้วเนี่ยในงาน Be the Boss World ก็จะมีประมูลของใช้ส่วนตัวครับผมเช่นของของรักของที่มีความหมายกับผมอะไรเงี้ยครับผมก็นำมาประมูลด้วยไว้ให้แบบ คนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะให้กับแฟนๆที่สนใจอะไรเงี้ยที่อยากแบบสะสมแล้วก็ร่วมทำบุญด้วยกันครับ
อ่ะงั้นน่ะให้บอสยกตัวอย่างของขวัญสักหนึ่งชิ้นที่นำมาประมูลว่าชิ้นแบบเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงเลือกชิ้นนี้มาในงาน
อืมอ่าเป็นเป็นรูปเหมือนกันครับผมเป็นรูปเหมือนกันแต่ว่าเป็นรูปที่ เป็นผมในตอนเด็กที่แบบเป็น baby เลยแล้วก็คือมันเป็นรูปที่ตั้งไว้ตั้งตั้งแต่แบบสมัยไหนแล้วเงี้ยแล้วรูปมันน่ารักมากผมผมรู้สึกว่ารูปนี้มันแบบเออมันน่ารักอะก็เลยแบบว่าน่าจะเป็นเป็นสิ่งที่แบบเออน่าสนใจแล้วก็มีความหมายสำหรับผม
อ่ะนอกจากนี้แล้วมีเตรียมอะไรมาให้แฟนๆบ้างที่มารอเรา
นอกจากอ่าเราจะได้ทำบุญร่วมกันแล้วนะครับผมก็จริงๆมีความสนุกครับผมความสุขรออยู่นะครับวันนี้ก็ก็จะมีร้องเพลงมีกิจกรรมมีเกมต่างๆอะไรเงี้ยครับผมให้ผมได้มีร่วมกับทุกๆคนครับ
เห็นว่าเร็วๆนี้คุณก็คือจะมีซิงเกิลแรก
อ่าวันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็ต้องรอติดตามภายในงาน Be The Boss World ครับ
เรียกได้ว่าการทำเพลงมันก็คือเป็นความฝันอย่างหนึ่งของเราด้วยหรือเปล่า
อ่าจริงๆการทำเพลงเนี่ยเป็นความฝันของผมอย่างหนึ่งด้วยครับผมเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเนาะก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงเนี่ย ผมจะชอบร้องเพลงเพราะว่า เราสามารถทำให้คนฟังอะมีความสุขได้และจุดนั้นคือ point หลักที่ผมอยากจะสื่อสารอ่าความรู้สึกต่างๆผ่านบทเพลงครับผม
พ่อบอกแบบว่าส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ของเราได้ไหมว่าเรามีส่วนร่วมอะไร
อ่าเพลงตอนเนี้ย มีเพลงหนึ่งที่ปล่อยออกไปใช่ไหมครับเป็นเพลงภาภาษาจีนเนาะแล้วก็จริงๆมีอีกอีกเพลงหนึ่งที่เป็นอ่าภาษาไทยซึ่งผมแต่งเอง ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยฟังผ่านๆหูมาแล้วบ้างครับผมก็เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์แล้วกันเพลงนั้นก็เขียนเองทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็ได้พี่ติ๊กเพกราวมาช่วยโปรดิวเซอร์ครับ
เรียกได้ว่าอันนี้ก็คือแบบอีกหนึ่งผลงานของความภูมิใจของเรา
ใช่ครับก็ก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ออกมาเป็นแบบ special ให้กับแฟนๆด้วยครับผมเพราะว่า เพลงเพลงนี้พูดถึงเพลงนี้แล้วกันเนาะเพลงที่ผมแต่งเองอ่ะมันมีความหมายกับผมมากๆแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นเพลงที่ ถ้าไม่มีทุกคนวันนี้มันก็จะไม่สมบูรณ์เท่าเท่าเท่านี้เลยแบบแบบออกมาแบบนี้เลยครับผมก็ต้องรอติดตาม
เรียกเรียกเหมือนเรียกว่าเพลงนี้อยากมอบให้แฟนๆคลับเราด้วย
ใช่ครับเพลงนี้อยากมอบให้คนที่เรารัก
อ่าเราเห็นของขวัญจากแฟนคลับส่งมาให้แล้ว ถามก่อนเราได้มีซื้ออะไรให้ตัวเองหรือเปล่า
อ๋อ มีซื้ออะไรให้ตัวเองไหมเหรอครับผมก็มีครับเมื่อวานก็ได้ซื้อกีตาร์ตัวใหม่ลูกชายคนใหม่ครับผมหวังว่า เอามา เขาเรียกว่าใช้ประโยชน์ในการทำเพลงต่างๆหรือว่าในการเล่นในการโชว์อะไรเงี้ยครับผมใช่
ทีนี้ก็ต้องพลาดไม่ได้ของขวัญจากคนพิเศษละค่ะ
อ่าวันก่อนก็ได้ได้มาแล้วนะเขาซื้อของมาให้ผมแล้วแต่ไม่รู้วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าใครอ่ะ
อ๋อเหรอ
พี่อาจจะพี่อาจจะหมายถึงฟอร์ดกับ
<laughs> นี่ไง
พีทก็ได้เออ
แฟนคลับไงให้มาแล้วนี่ไงอยู่ข้างหน้า
อ่าถามหน่อยอ่าอ่า โนอึลให้อะไรมาบ้างนอกจากที่เขาให้ใจเรามาแล้ว
อ่าล่าสุดให้เขาน่าจะเห็นผมเป็นคนที่แบบว่าชอบใส่หมวก เขาเลยซื้อหมวกให้ผมครับผมแต่ก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ
อืม อืมอ่าอ่างั้นถามถึงพี่น้องคนอื่นบ้างพี่ฟอร์ดกับพีบ้าง
อ๋อ น้องฟอร์ดน้องฟอร์ดมาน้องฟอร์ดก็ซื้อมาให้ตอนนี้ตอนนี้เห็นของน้องฟอร์ดแล้วครับผมก็มาเป็นมาเป็นช่อเงินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากน้องฟอร์ด
แล้วพี่พีทล่ะ
พี่พีทพี่พีทยังอ่ายังไม่เจอเลยครับวันนี้เดี๋ยวก็น่าจะ น่าจะหลังจากนี้แหละครับก็น่าจะมาอาจจะติดธุระอยู่มาช้านิดนึง
นะคะโอเคแล้ว หลังจากนี้เราจะได้ดูผลงานอะไรจากบอสบ้าง
<clears throat> หลังจากนี้ใช่ไหมครับผมก็ จริงๆหลังจากนี้เราจะ ผมน่าจะ ไปในส่วน part ของการทำเพลงออกมาซะมากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้มีทั้งอ่าเพลงซิงเกิลจีนเนาะภาษาจีนแล้วก็มีเพลงภาษาไทยที่ผมแต่งเอง ก็จะได้ฟังกันในงาน Be The Boss World แล้วครับแล้วก็ ไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะได้ ฟัง เดบิวต์ของผมหรือเปล่า
เออ
ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็อ๋อแล้วก็มีซีรีส์อ่า Survival นะครับผมก็อยากจะฝากติดตามด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ